ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณครับ ขอบคุณจ้ะแม่จ๋า ครับผม ขอบคุณครับเอาครับ จำได้จำได้
รักคุณจะยิ่งกว่าใครอย่ามอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ เอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจ วาย ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร แม้ใจจะมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ไม่ลุกปิดแล้วรีบปิดกลอนแทบไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ใน ห้องหัวใจ ของคุณ ขอบคุณครับ รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตา อยากให้คุณเห็นเอาไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ บันได้ถ้าจะปิดปากเดียวรักฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องที่ดังใจแล้วไปอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณจะยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตา ไม่อยากให้คุณเห็น ไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ บันได้ถ้าจะปิดตาเดียวรักฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ ใจนั้นไปอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณจะยิ่งกว่าใคร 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 จบไปฮะ จ้า ขอบคุณมากครับคุณแม่ จ้าขอบคุณครับ FC ขอบคุณมากครับเอาอะไรมาฝากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่ครับขอบคุณมากครับ อ้าวมาเลยจ้า มา ขอบคุณครับมอบช่อดอกไม้มาให้ขอบคุณมากครับ นะฮะ ยอดเยี่ยมแห่งปีขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาลัยจากทีมบางกะปิ ขอบคุณครับสวยสดงดงามขอบคุณครับขอบคุณครับ มันคนเหรอคะให้คนอื่นเขาพูดสิคะ อ่าไม่นอนเหรอลูก ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ โอเค ครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับสุดหล่อ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคขอบคุณครับเอาลูกเลอันเลอันมองกล้องก่อนเลอัน บักไล่อัน ขอบคุณครับ รอไหม รีบโตนะรีบโตมาเล่นด้วยกันนะ นะครับ อ่ะ จ้าขอบคุณมากครับ อ๋อได้เลยครับยินดีมากขอบคุณมากครับ อ่ะคิดฮอดทุกคนจ้า ขอบคุณครับ มะม่วงเบาแต่ทำไมหนักอ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณจากคุณแม่ครับแต่งตัวสวยมาเลยนะ อุดรน้องคอนขอนแก่น อุบลน้องแน่ สาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้อง อำนาจเจริญน้องพินร้อยเอ็ดคนชื่อกระถินน้องนรินทร์อยู่มุกดา สาวงามสกลสาวมนน้องคาย สารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬโคราชน้องสง นครพนมน้องนา ชัยภูมิน้องแอคนนั้นสาวอันน้องบัวลำพู คิดฮอดทุกคนโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอาย สาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องอาย ลูกน้ำจำได้เสมอ ถึงนานรากใจอดเจอแต้วแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน ขอบคุณครับ คิดฮอดทุกคนโดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มา ยังเมมติดมือถือ อยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้คนที่เคยไปมาสู่ ยังอยู่ในใจเสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอาม สาวบุรีรัมย์ คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องอามลูกน้ำจำได้เสมอ ถึงนานพรากใจอดเจอแต้วแน่เด้อ คิดฮอ ดทุกคน ถึงงานพรากใจอดเจอเจ้าแน่เด้อ คิดฮอดทุกคน
ขอบคุณครับ มาครับ FC